ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปธนาคารขึ้นเช็ค1ล้านบาท ฝันว่าไปธนาคารขึ้นเช็ค1ล้านบาทและเปิดบัญชีใหม่ ฝันว่าไปธนาคารขึ้นเช็ค1ล้านบาทและเปิดบัญชีธนาคารใหม่ แปลว่าอะไร เอก็จะใช้ไพ่ ทาโร่เปิดทำนายดวงให้นะจ๊ะ ฝันว่าไปธนาคารขึ้นเช็คเงินสด1ล้านบาทและเปิดบัญชีธนาคารเล่มใหม่เป็น ฝัน ที่ดีค่ะณเวลาเนี้ยตอนนี้นะคุณจะ มีคนเชื่อถือในตัวคุณอย่างมาก จะมีคนให้ความเชื่อถือในตัวคุณมาก ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะประสบ กับ โชคลาภทางด้านการเงิน หลังจากนี้จะมีโชคลาภทางด้านการเงิน ท่านอยู่ของท่านเฉยๆเงินก็จะวิ่งเข้ามา ให้ระวัง ตอนนี้ก็มีศัตรูคิดจะทำลายท่านอยู่นะ ตอนนี้มีศัตรูคิดจะทำลายท่านอยู่ ท่านจะต้องระมัดระวัง ผู้หญิงเป็นศัตรูกับท่าน พวกร่างทรงหมอดูหมอผี ตอนนี้มีศัตรูกำลังคิดจะทำลายท่านอยู่ แต่ช่วงนี้การเงินท่านดีมากท่านอยู่เฉยๆก็จะมีเงินไหลมาเงินไหลมาเทมา มีเงินไหลมาเทมา ท่านจะได้รับข่าวดี อาจจะได้รับตัวท่านน่ะ อาจจะกำลังได้รับของขวัญของฝาก จากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านมีดวงที่กำลังจะได้รับของขวัญของฝากจากผู้ใหญ่ การงานของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ท่านจะใช้ความรู้ที่ท่านมีเนี่ยช่วยให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ท่านจะสมหวังในความรัก ท่านจะมีชื่อเสียง และจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน ทั้งความรัก การงานและชื่อเสียง ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง มีคนอิจฉาริษยาในตัวท่านอยู่ เลขนำโชค 106 106 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ